ไม่มีคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ที่ไหนที่กล้าการันตีว่าเมื่อเรียนจบมีงานให้ทำทันที และระหว่างเรียนเรายังมีเบี้ยเลี้ยงและเรียนฟรีตลอดหลักสูตร มีอยู่จริงที่ศูนย์การเรียนรู้ฝึกอบรม A SOLAR แนวทางการสอนครอบคลุมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ แถมยังมีไซต์งานจริงเพื่อให้ออกไปฝึกงาน เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนที่ไปสามารถที่ทำงานได้จริง และรับงานได้เลยครับ อบรมระบบโซลาร์เซลล์สอนการติดตั้งบนหลังคาที่หลากหลายประเภท ทั้งหลังคา แผ่นเรียบ ลอนคู่ และเมทัลชีตสอนการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ทั้งระบบไฟ 1 เฟสและ 3 เฟส สอนการลงโปรแกรม setup ระบบอินเวอร์เตอร์ สอนแม้กระทั่งการบำรุงรักษา การทำความสะอาด จะไปทำงานติดตั้งหรืองาน service ได้ครบจบจาก A SOLAR จริง ๆ สมัครเรียนเข้ามาได้เลย โอกาสดีๆ ฟรีๆ แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ อยากให้คุณเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมช่างคุณภาพของ A SOLAR เราส่งงานให้ต่อเนื่อง ถ้าคุณสู้ A SOLAR พร้อมสนับสนุน